สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง วาวาซากุระนะทุกคนวันนี้จะมารีวิวบ้านสีฟ้ากันนะทุกคนเราไปดูกันเลย ดูนะทุกคน อุ้ยสวยเด้อดูดิ ดูสิสวยนะ อันนี้น่าจะเป็นทีวีนะทุกคน สามารถดูได้ด้วย นอนได้ด้วย ดูเลยเราไปดู นี่โต๊ะอาหารนะทุกคน มีคอมด้วยนะทุกคน สวยเวอร์ สวยนะทุกคน มีอ่างล้างจานด้วยนะทุกคน เฮ้ยสวยนะบันไดก็สวย ตรงนี้เปิดมาก็มีของขวัญเลยนะทุกคน ตรงนี้คือ ที่ดูทีวีนะทุกคน ตรงนี้ไฟนะทุกคน ตรงนี้ที่นอน โอเค ตรงนี้มีตรงนี้ด้วยนะทุกคน ไฟวิทยา นี่คืออ่างอาบน้ำนะทุกคน ก็เรามาดู จะมีอีกไหมลองดู หมดแล้วมีตู้เย็นด้วย เฮ้ยมีตู้เย็นก็มีของกินด้วยอ่ะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย